โคตรนิ่มอ่ะ
โอ้โหนิ่มมาก
ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบห้า โวลต์นะครับแรงบิด
แรง
เจ็ดสิบแปด นิวตัน
โอ้โห
อ่ะแบตเตอรี่ ยี่สิบห้า โวลต์ สี่ แอมป์เองเบากว่าที่คิดนะ
สี่แอมป์
แล้วก็ตัวแบตอะสวย มีการกระแทกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตกหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ทนทานกว่าปกติแน่นอน เขาบอกว่าของ RICOTA เนี่ยเขาใช้เซลล์แบตเตอรี่อะถึง
ค่ะ
สิบห้า ซี เลย ท็อปสุดและของในตลาด
อ๋อไม่ค่อยเจอเลยนะคะแบบนี้
ใช่ใช่
จริงอันเนี้ย
เฮ้ยต้องบอกว่าไม่ต้องออกแรงเลยอะ
เออ
อันนี้ผมปล่อยไหลเลยนะ แบบไม่ไม่ได้ออกแรงเลย
ค่ะ ไม่ได้ออกแรงไม่ได้กดด้านบนด้วย
อ่า ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย
ผมบอกเลยว่ามันนิ่มมาก
ค่ะ
คุณไมค์เคยลองแบรนด์อื่นมาแล้ว
ค่ะ
อ่ะ ผมว่าลอง
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
อ่ะ ขออนุญาตมาใหม่
อันนี้เป็นผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงอ่ะ
เป็นผู้หญิงนะ
อุ้ยนิ่มมาก
คือแบตตัวเนี้ยครับถ้าเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ลูกค้าได้ใช้งานไม่ได้แล้วมัน
อ๋อ
save แบต
ก็คือ save เซลแบ
อ่า save อายุการใช้
ใช่ save
ตใช่ไหมคะ
งานด้วย
เซลล์แบต
ผมว่ามันรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าเดิมเยอะเลย ใครที่เคยลองงานไม้แล้วจะรู้ว่าการสะบัดมันอันตรายขนาดไหนเนาะ แต่ว่าอันนี้มันโคตรนิ่มอะ บอกว่าผมจะพูดไงก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ เดี๋ยวผมเอาไปไว้ที่ร้าน แล้วเดี๋ยวมาลองกันเองแล้วกันนะ
จบ
โอเคนะ